ไป พ่อใหญ่แก่นก็ได้
Bra då, men vi kanske syns sen då.
Ja. Bra, bra. Hörs sen. Hej.
ไป <laughs> หาทางดักเอ้ย ว้าว โย เออ โอ้กลัวคนเห็นนมแม่ ไปได้ลูกมา อุ้ยลุงแคนเอารถสวยมารับจังเลย อุ้ย
Tjing tjing!
Beautiful ค่ะ
Man kan heta Ken.
แกกับ ปุ่นคนขับ
Ken.
เปลี่ยนผัวไหม <laughs> แคน Today you change new wife I change new husband.
Change your car.
<laughs> อิซาเบลมูลี่
Hej hej! Oj.
อืม
Ja.
ไปเลยทีนี้
Ja,
อ๋อ สวย ห้องน้ำ
Även om du gillar låtarna på dagens topplistor så kan du ju tycka om de bästa låtarna från 80-talet också.
ไม่มีลูกอ่ะ
เป็นไงบ้างคะโอ้
Här finns också. Hur är det där?
อากาศดีมากเลย อากาศดี นะมูลี่ อิซาเบลมูลี่อากาศดีไหม
Pappa,
Ja.
vad hände med någon? Det är vitt.
Vitt.
Ja,
Ja, det är väl smuts och så.
Det är inte från skor, det är supervitt.
Ni renting 43.
อ๋อ
4,000 เดือน
เท่าไหร่นะคะ
4,000 1 เดือน
1 เดือน
But same same thing.
อืม
Vill du ha en bra deal på en riktigt vass mobil? Just nu får du prisvinnande Samsung Galaxy S20
กินบักสตอ
med abonnemang från 3. Läs mer på 3.se eller
คือว่าผูกออก ได้ผัวใหม่นะคะวันนี้มันเป็น กิ๊ก กิ๊กเธอรู้ไหมวันนี้ฉันมีผัวใหม่แล้วนะกิ๊ก แคนมีเมียใหม่แล้วนะกิ๊กนะ วันนี้แคนมารับผู้สาวไปเที่ยว Hej då แอนเดียสบ๊ายบาย
Bye bye Andreas. See you later. อะไร Vill du ha din mamma kvar?
Ja.
Ja, men du har ingen pappa kvar.
Oktober
Jag har.
Pappa bara här då.
อะไรนะคะ
Spel från Svenska Spel Tur för dig.
โอ้ยก็พูดเล่นนะมาม่ากับลุงแคนพูดเล่นกันเฉยๆ สบายสบาย มาม่ากับลุงแคนมีโชคจริง โอ้
Jag skojar med dig.
You skojar โมลี
Jo.
Yeah, you ติ๊งต้องเหรอ
Tele2. Obegränsat.
ป้าพูดป้าหยอกเล่นกับแคน ป้าหยอกเล่นกับแคน เฉยๆ
Hallå där! Du som gör jobbet. Veckans powerdeal, Makita. Bara en kan vara störst. Med ett enda Makita-batteri har du över 270 verktyg att välja bland. Så passa på! Powerdeal med
แคนมันน่าจะเปิดเพลง อีสานหน่อยนะแคน เปิดเพลงอีสานเปิดเพลงใต้ไง
Det låter i sand.
อีสานซองเลยพุ่งจึง ไม่ใช่แคนแล้วร้องเพลงใต้ได้ด้วยค่ะร้องเพลงใต้ได้นะแคนน่ะ แกร้องเพลงใต้โอ้ยหลอยเลย แหล่งใต้เลยเหรอพ่อใหญ่แคน
Det vet du väl? Jag åker, jag åker. Ja, exakt.
Ska ni också flytta
ไม่เห็นมูลี่เลยมูลี่หันหน้ามาดี
Eller någon annan av Nordeas många kunniga rådgivare. Vi guidar er hela vägen hem.
Mä, du, nå, bla, tå.
Det finns ord som
แดดดีดี ไม่หนาวเนอะแคนเนอะไม่ค่อยหนาวเออไม่หนาวพอดี
17
17 องศา
Gränser är inte ihop.
อู้ไอกินสตอเนี่ยยูไม่เหม็นไอกินสตอ
Blir det carbonara? Nej, carbonara.
พ่อใหญ่แคนได้กินปากเหม็นกันนะ
Mjukost gör livet
กินส้มตำกับน้องหนูนาพี่น้องข่อยกะว่าสิเข้ามาในเมืองไงแล้วก็ไปไปไป
Godare. Krämig carbonara med pasta och baconost. Kavli.
Traffic jam.
Så gott.
Va?
ว้า
Sebbe.
เว็บหน่อยสิเว็บหน่อยเลยเว็บเฮ้ เร็ว อากาศดีมากอยู่ค่ะ อากาศดีมากๆเลย เต้นเต้น
Jämför du kasino och Freespice.
มามีลูก
เห็นไหม มูลี่
มี lunch มี
Bosebonus.se.
มูลี่มูลี่บอกปะบอกมาม่าป๊าป๊ามีแฟนใหม่แล้วไปเร็ว <laughs> หยอกล้างไง
Kommer från Uppsala, men hon har faktiskt bott i Italien också. Fast musik föredrar hon att göra på svenska.
Ah, Rocky!
Det är lättare att skriva om det som händer en i ens riktiga liv på sitt eget språk.
Kan du sing?
ร้องเพลง
Den här låten i den perfekta mixen har en av musikhistoriens vanligaste felhörningar.
แกบอกไทยเก่งแค่น่ะพูดไทยเก่งจะเป็นเจ้าของร้านอาหารร้านอาหารไทยเล็กสันบ้านแกอยู่หัวหินแกชวนไปเที่ยวหัวหินบ่อยๆ แต่ทุกคนก็บ่ได้ไปหาเราจักเทียไปบ้านยามใดก็บ่ได้ไปหัวหินหาเรา
Vet du vad som finns på varenda arbetsplats i Sverige?
อันเดียดไปประชุมบ่ทันมาพี่น้อง
Men något annat också.
โอ้ยแอปเปิ้ลเอามาตำกันได้ไหม
Bara du trycker på rätt knapp så får du den perfekta mixen på
คลิปนี้ก็สนุกสนุกนะคะ คลิปนี้ก็สนุกสนุก <laughs> เข้ากับบรรยากาศเลยเนี่ย มโนรา
Lindberg varje arbetsdag.
ไปนำอ้ายขุนแผนพี่น้องเอ้ย ขุนช้างขุนแผนเข้ากับบรรยากาศเลย อันเดียดเอ้ย นางสิหนีจากเจ้าไปนำเจ้าผัวเก่า เจ้าสิไห้หำโฮน บ่เห็นน้องแม่นอยู่นำพี่แผนเอ้ย แค่มันหัวควนข่อยได้เจ้า
Hund, ska du ha en hund? Nej, vi ska inte ha någon hund.
Vakna är såklart med ett leende på läpparna.
Exakt, det är
โอ้ย อากาศดีแต๊ๆ อากาศดีแต๊ๆ เจ้า
Bland annat höra Rapitex.
Thank you ขอบคุณมากๆ เลยแคนที่เธอขับส่งพวกฉันตลอดเนี่ย
I skrattkistan finns också kändiskarusellen där vi alla får gissa vem det är Jakob härmar.
ปีหน้าเดี๋ยวพาไปชมร้านอาหารใหม่แคน Next year เนาะแคนเนาะ You open new restaurant in ฮะ
In Kungshamn.
Kungshamn.
Busringningar, Gissa artisten och Jakob Stege. Vakna med ett skratt varje morgon klockan 7 öppnar vi Jakobs skrattkista. Så vi hörs imorgon när du vaknar här på Mix Megapol.
På måndag så är det
ผู้หนึ่งก็อยากนอนหัว
Jakobs skrattkista öppnas.
Smögen, västkusten.
Då blir det en musikal om humrar.
Smögen kusten.
Det måste vara första gången i världshistorien, så det vill du lyssna på såklart.
ถนนพี่น้อง
Olof Lund kommer hälsa på efter halv 8.
Smögen
Han har tydligen någon överraskning också.
ถนน โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามพวกเรา ค่อยหัวเซอะหัวเซิงพี่น้องละสบายสบาย บ่ต้องคิดหยังมากมาย
Klockan är 3, här är senaste nytt.
Vi börjar med högskoleprovet. Idag
วันเพ็ญรีสอร์ท วันเพ็ญไทยฟู้ด
resultat kommer få möjlighet att skriva provet i höst. Det här säger regeringens samordnare.
Så,
ขอบคุณค่ะ ไปลงเร็วๆ
Det kommer bli först till kvarn.
ไปก่อนเด้อ ม่วนๆ กัน บัดนี้ไปก็สิออกแล้วบัดนี้
อะไร
เข้ามา มันสตักอะไร ออกมาฝั่งนี้ก็ได้มา มูลี่ อิซาเบล เซบายบายก่อน บายบาย มูลี่ เซบายบายก่อน มูลี่ เซบายบาย เย้